พี่พันน้องครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังจะปั่นเข้าสู่ตัวอำเภอพระยืนนะครับ อีกประมาณ หนึ่งหลักครับหนึ่งหลัก
ประวัติหลวงพ่อพระยืน พระยืนเป็นพระพุทธรูปทั้งสององค์ จะสร้างมาตั้งแต่สมัยใดไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัด แต่สันนิษฐานว่า สร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สองของขอม มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า พระยาธรรมศักดิ์เจ้าเมืองชนบท ได้นำไพร่พลทหารไปคล้องช้างที่เมืองหล่มสัก ในระหว่างการเดินทางได้พักแรมที่หนองน้ำแห่งหนึ่ง ในตอนกลางคืนพระยาธรรมศักดิ์ ได้นิมิตว่าเห็นดวงแก้วสองดวง มีแสงสว่างสวยงามมาก มีลักษณะคล้ายลูกไฟกลมโต ลอยขึ้นจากทางทิศตะวันออก โค้งไปทางทิศตะวันตก ถึงเวลาเช้า พระยาธรรมศักดิ์ได้สั่งให้พลทหารตระเวนค้นหาไปทางทิศตะวันออก และได้พบพระพุทธรูปประทับยืนโผล่ขึ้นมาจากดิน เมื่อค้นหาไปทางทิศตะวันตก พบพระพุทธรูปปางนั่ง พระยาธรรมศักดิ์ได้ให้ทหารสร้างศาลาให้ประทับ เมื่อเดินทางไปคล้องช้างที่เมืองหล่มสัก และเดินทางกลับเมืองชนบทแล้ว ได้โปรดให้พญาตรีศักดิ์ และนางทองคำ สร้างบ้านเมืองที่หนองน้ำ ที่ค้นพบและตั้งชื่อว่าพระยืน หลักฐานปัจจุบันศิลาจารึกใต้ฐานพระความว่า วันที่ 17 ธันวาคม รศ. 111 พระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม ข้าหลวงใหญ่พลมณฑลลาวพวน โปรดให้ปฏิสังขรณ์เป็นครั้งแรก และสมโภชในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ รศ. 111 หรือพศ 2435 หลวงพ่อพระยืนมิ่งมงคลมีสององค์คือ หลวงพ่อพระยืนมิ่งมงคลเหล่าตะวันออก และหลวงพ่อพระยืนมิ่งมงคลเหล่าตะวันตก องค์ที่หนึ่งหลวงพ่อพระยืนมิ่งมงคลเหล่าตะวันออก เพราะอยู่ทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านพระยืน ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่บริเวณโรงเรียนบ้านชุมชนบ้านพระยืน มีบริเวณพื้นที่เฉพาะสร้างศาลาเป็นที่บังแดดฝนอย่างดี องค์ที่สองหลวงพ่อพระยืนมิ่งมงคลเหล่าตะวันตก เพราะอยู่ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านพระยืน มีพื้นที่บริเวณกว้างขวางพอสมควร พระพุทธรูปศิลาทั้งสององค์นี้เป็นพระพุทธรูปสมัยขอม เป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะแบบสกุลช่างของขอมโดยแท้จริง คือเป็นพระนาคปรก มีอายุราว 1,000 กว่าปีมาแล้ว ลักษณะของพระพุทธรูปสมัยขอม มีพุทธลักษณะสำคัญดังนี้ 1. เป็นพระพุทธรูปแกะสลักศิลาทรายหรือศิลาแลง 2. เป็นพระพุทธรูปที่มีพระวรกายกำยำ 3. เป็นพระพุทธรูปที่มีนาคปรกเจ็ดเศียรเป็นรัศมีประภามณฑล 4. เป็นพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิปางมารวิชัย และเป็นพระพุทธรูปปางประทานพร 5. เป็นพระพุทธรูปที่มีลักษณะพระโอษฐ์แบะ พระเนตรโต พระพักตร์เหลี่ยม พระโขนงเป็นสันตรง พระนาสิกโด่งสั้น ทรงจีวรแบบเนื้อไม้มีกลีบ ปัจจุบันอำเภอพระยืนได้ถือเอาวันที่ 2 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันฉลองสมโภช และได้จัดเป็นงานประเพณีประจำปีตลอดมาตราบเท่าทุกวันนี้ ก่อนตี้ปี้หนานจะอำลาพรากจากปี้ปอน้องไปในวันนี้ ก็ขอหื้อปากั๋นจ้วยกั๋นกดถูกใจ๋ กดแชร์ กดติดต๋ามหื้อกับปี้หนานตวยนะครับเด้อ สำหรับวันนี้ขอหื้ออยู่ดีมีแฮง ฮักแพงกั๋นไว้กู้คู่กู้คนนะครับเด้อ สวัสดีครับ